กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Bullet Angel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นปืน M60 กระบอกนี้นะครับ กระบอกสีชมพูนะครับนะ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ วิธีการยิงอะไรแบบนี้นะครับนะ ก็แบบมันมันดีมากนะทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ฟังเลยนะครับนะ เสียงมันแบบไพเราะมากอะ่ะใช่ไหมอันนี้ร้อยสิบนัดเลยนะทุกคนนี่ร้อยสิบนัดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า damage เท่าไรอะไรกันบ้างนะครับนะนี่ครับ damage สามสิบนะครับ ความแม่นยำห้าสิบเจ็ดนะครับทะลุสิบแปดนะครับ อัตราการยิงหกสิบสามนะครับ ควบคุมนะครับ การควบคุมนะครับยี่สิบสี่นะครับ การเคลื่อนไหวสามสิบหกนะครับ ถือว่าช้ามากนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับ ลูกกระสุนนี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับนะร้อยสิบนัดเลยนะครับนะยิงแบบสบายๆเลยนะครับ ถ้าเอาไปเล่นด่านซอมบี้นี่โหสุดยอดครับ ไม่ต้องกลัวลูกกระสุนหมดครับ หมดยากมากปืนนี้นะ การเคลื่อนที่เนี่ยมันแย่มากนะครับ บอกเลยนะครับปืนนี้แบบช้ามากนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาไปเล่นจริงๆนะครับ ก็สลับเป็นมีดนะครับนะ สลับเป็นมีดอะไรก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้การเคลื่อนไหวนะครับ เร็วขึ้นนะครับนะ ถ้าผมถือมีดอันนี้นะครับนะ มันก็จะเคลื่อนที่เร็ว แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะ ก็ต่างกันลิบลิ่วเลยนะครับ อ่า เดี๋ยววิธีการได้มานะครับ ก็กดตรงจอยเกมนะครับ กดอันที่สองเนาะ นี่ครับ กดอันที่สองตรงนี้นะครับ แล้วกดอันสุดท้ายนะครับ แล้วมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับนะ เข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วเราก็ทำการกดสร้างทีมนะครับ ให้ครบห้าคนนะครับนะ แล้วเราก็จะมาทำภารกิจตรงนี้นะครับนะ ให้ครบหนึ่งร้อยเหรียญนั่นเองนะครับนะ ก็จะมีเหรียญแบบนี้นะครับนะ สีเหลืองๆนะครับ ให้ทำอะไรบ้างนะครับ เราก็ทำตามไปนะครับนะ แล้วก็จะมีพวกให้รับอันนี้ด้วยนะครับนะ นี่เป็นเหรียญเป็นตัวไดมอนด์นะครับนะ เป็นโปรไฟล์อะไรพวกนี้ก็ไปเล่นกันนะครับ เพราะว่าปืนก็ถาวรเลยนะทุกคนนะ ก็ไปเล่นกันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูในเกมครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะยิงขึ้นหัวหรือเปล่านะครับ เดินช้าขนาดไหน เดี๋ยวลองไปดูในเกมมาดีกว่านะครับ ผมก็หาห้องได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็เป็นเรือสำราญนั่นเองนะครับนะ ลองดูนะครับว่าผมจะทำการฆ่าได้สักกี่ตัวนะครับ เพราะว่าปืนนี้มันเดินช้านะครับ ผมก็จะทำการสลับมีดตลอดเวลานะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อ่า ก็สลับมีดนะครับ มันจะทำการเดินเร็วขึ้นนะครับนะ ลองดูสังเกตดูนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเดินลงบันไดให้ดูนะครับ แล้วก็สลับมีดนะ เห็นไหมทุกคน อ่าชนะนะครับ เพื่อนแบกนะครับ ผมฆ่าไปกี่ตัววะเนี่ย ผมฆ่าไปหกตัวนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ work กับผมนะปืนนี้อาจจะ work กับคนอื่นนะครับ คนอื่นอาจจะเล่นขึ้นนะครับมาอาจจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ ผมอาจจะเล่นแย่นะครับอ่ะ วันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะ เพราะว่าผมก็น่าจะไม่ติด top สามอยู่แล้วนะครับนะ ดูท่านะ เดี๋ยวถ้ามีปืนอะไรเข้ามาใหม่หรือได้ปืนอะไรแบบ ที่ไม่ค่อยเคยเห็นกันในเกมอื่นๆนะครับ แล้วมาเจอในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับนะ วันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ